ขณะที่อุทกภัยในประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ อย่างเช่นที่จีนและไต้หวันตอนนี้ถูกพายุไต้ฝุ่นเซาเดโลกระหน่ำอย่างหนักค่ะ แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสอง คนด้วยกัน หลายพื้นที่ในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนต้องประสบกับภาวะน้ำท่วมฉับพลัน หลังจากที่พายุไต้ฝุ่นเซาเดโลได้เคลื่อนตัวเข้ากระหน่ำในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะบางพื้นที่ระดับน้ำสูง สอง เมตร แม้ทางการท้องถิ่นจะประกาศเตือนภัยล่วงหน้า แต่ก็มีผู้เคราะห์ร้ายจากพายุแล้วถึง สิบสอง คน สูญหายอีก ห้า คน ส่วนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอันตรายทั้งมณฑลฝูเจี้ยน รวมไปถึงเจ้อเจียง ยังอพยพหนีภัยพายุไปแล้วถึง สองแสนห้าหมื่น คนล่าสุดมีรายงานว่าพายุได้อ่อนกำลังลง แต่ฝนยังตกไม่หยุดนะคะ ทำให้เกิดดินถล่มในหลายพื้นที่ขณะที่ไต้หวันซึ่งถูกพายุไต้ฝุ่นซาวเดโลพัดผ่านมาก่อนหน้านี้ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น หก คน บาดเจ็บเกือบ สี่ร้อย คน ทางการท้องถิ่นยกเลิกการเตือนภัยพายุแล้ว ส่วนที่เมียนมาค่ะ มีการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ประเทศต่างๆ สามารถขนปัจจัยบรรเทาทุกข์ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างคล่องตัว คาดว่าการช่วยเหลือจะทั่วทุกพื้นที่ภายใน สาม วันนี้ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ยังน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิราวดี เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำและมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมในเมียนมาได้เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเก้า คนแล้ว และมีผู้ได้รับผลกระทบอีกนับล้านคน